ความทุกข์ใจ เป็นสิ่งที่ไม่มีใคร อยากประสบ แต่ถ้าเราสังเกตนะ ความทุกข์ใจ มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อมีเหตุ มีปัจจัย ได้แก่ ความโกรธ ความเกลียด ความไม่พอใจความคับแค้นใจความผิดหวังความโศกความเศร้า ความเครียดความวิตกกังวล อารมณ์เหล่านี้เนี่ย ถ้ามันไม่เกิดขึ้นนะ เราก็ไม่ทุกข์ใจ ไม่ใช่ว่าคนเราเนี่ยจู่ๆมันจะทุกข์ใจขึ้นมาเองไม่ได้ ส่วนใหญ่ก็เพราะมีอารมณ์อย่างที่ว่าเกิดขึ้น และอารมณ์ที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นลอยๆนะ มันก็มีเหตุปัจจัยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ได้แก่ ความคิดในบางเรื่องบางอย่าง จู่ๆจะให้เราโกรธจะให้เรา โมโห หรือว่าเกิดความหนักอกหนักใจเนี่ย มันเกิดขึ้นไม่ได้นะ อย่างตอนนี้เนี่ยถ้าอาตมาบอกให้พวกเราทุกคนเนี่ยโกรธขึ้นมาเนี่ย หรือว่ารู้สึกโศกเศร้าขึ้นมาเนี่ย ไม่มีใครทำได้นะ จนกว่า จะคิดถึงเหตุการณ์บางเหตุการณ์ คิดถึงคนบางคนคิดถึงการกระทำหรือคำพูดของเขา เช่น จะโกรธจะรู้สึกโกรธก็ต่อเมื่อคิดถึงหรือนึกถึง ใครบางคนที่ กลั่นแกล้งเราต่อว่าด่าทอเรา ทรยศหักหลังเรา หรือจะโศกเศร้าได้ก็ต่อเมื่อ คิดถึงเหตุการณ์บางเหตุการณ์เช่น นึกถึงคนที่ เรารักซึ่ง ล้มหายตายจากไปนึกถึงเพื่อนสนิทที่ จากไป คนรัก ที่จากไป ถ้าไม่มีความคิดถึงเรื่องราวเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย มันก็ไม่มีอารมณ์ โศกเศร้าโกรธแค้น หรือถ้าไม่คิดถึงงานการที่ค้างคาอยู่มันก็ไม่มีความรู้สึกหนักอกหนักใจหรือเครียดนะ มันต้องคิดก่อนนะถึงจะเกิดอารมณ์นี้ส่วนใหญ่ และต่อเมื่อมีอารมณ์ที่ว่าเกิดขึ้นเนี่ย เราจึงจะรู้สึกทุกข์ใจความกลัวเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็ต่อเมื่อเรานึกถึงอะไรบางอย่าง นึกถึงผีสาง นึกถึงสัตว์ร้าย ซึ่ง มีอยู่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ นึกถึงคนที่ มุ่งร้ายกับเรา ผู้ร้าย หรือว่า คนที่ไม่ประสงค์ดีกับเรา พอนึกถึงคนหรือสิ่งเหล่านั้นแหละนะมันจึงจะเกิดความกลัวขึ้นมา แต่ถ้าไม่ได้นึกนะมันก็ไม่กลัวนะ ไม่มีความกลัวเกิดขึ้น เวลาเรามีความกลัวเนี่ยนะลองสังเกตใจเราเนี่ยเป็นเพราะเรากำลังคิดหรือนึกอะไรบางอย่างหรือเปล่า แล้วถามว่าเราจะให้ความกลัวหมดไปเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ทำได้คือว่านึกถึงสิ่งอื่นแทน แทนที่จะนึกถึงสิ่งที่มันน่ากลัว นึกถึงผีสาง ก็นึกถึงสิ่งที่มัน ทำให้เกิดความเพลิดเพลินยินดี นี่เป็นจะเรียกว่าเป็นวิธีง่ายๆนะ ที่แม้แต่เด็กก็ทำได้ สมัยที่ท่านอาจารย์พุทธาเนี่ยยังเป็นเด็กตัวเล็กๆเนี่ย 8-9 ขวบเนี่ย ตอนนั้นยังกลัวผีอยู่นะ แต่ว่าทุกคืนเนี่ยหรือจะเรียกว่าแทบทุกคืนเลย จะต้องเข้าห้องน้ำแล้วห้องน้ำก็อยู่ไกลจากตัวบ้านจากห้องนอน เวลาเดินไปห้องน้ำเนี่ยนะก็ต้องผ่าน ทางเปลี่ยว และสมัยก่อนมันไม่มีไฟฟ้านะมันมืดสนิท กลางทางนี่ก็มีต้นไทรใหญ่ ซึ่งเด็กๆหรือแม้แต่ผู้ใหญ่ก็ลือนะว่ามันมีผี เด็กชายเงือกเนี่ย กลัวผีนะ แต่วิธีระงับความกลัวเนี่ยทำยังไงเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ย ก็แทนที่จะนึกถึงผี หรือนึกถึง ต้นไทรที่ ดูน่ากลัว ก็นึกถึงปลากัดแทน ตอนเด็กๆชอบเล่นปลากัดมากนะ แล้วก็เล่นจริงจังมาก เล่นนี่ไม่ใช่ดูมันกัดกันนะแต่ว่าดูเอาความสวยงาม และปลากัดที่เลี้ยงเนี่ยมันก็ติดตาติดใจนะ เพราะในเวลาที่เดินไปห้องน้ำแล้วกลับมาเนี่ย เด็กชายเงือกก็รู้นะว่าถ้านึกถึงผีเมื่อไหร่มันจะกลัว หรือนึกถึงเสียงเล่าลือ ของคนแถวนั้นมันก็จะเกิดความตระหนก เด็กชายเงือกก็ใช้วิธีนึกถึงปลากัดนะ นึกเป็นภาพเลย พอนึกเป็นถึงภาพปลากัดนี่เป็นไง เกิดความเพลิดเพลินเกิดความพอใจ นึกถึงปลากัดตลอดทางเลยจนกระทั่งนะ กลับมาถึงห้องนอน นี่เป็นวิธีจัดการความกลัวของเด็กชายเงือก ซึ่งเราจะว่าเป็นวิธีการของเด็กๆก็ได้ แต่มันก็ใช้ได้กับผู้ใหญ่นะ เด็กชายเงือกเนี่ยแกรู้นะว่าเนี่ย ความกลัวมันเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อนึกถึงอะไรบางอย่างที่มันน่ากลัว ถ้าไม่นึกถึง สิ่งนั้นมันก็ไม่กลัว และจะนึกถึงอะไรนะก็นึกถึงสิ่งที่ทำให้เพลิดเพลินยินดี ก็ปลากัดไงนะ นึกเป็นภาพเลยนะ แล้วก็สำหรับเด็กชายเงือกเนี่ย ใจนี่มันก็เหมือนกับว่าสั่งได้นะในระดับหนึ่งนะ เปลี่ยนสวิตช์นะกลับสับสวิตช์นะจากการนึกถึงผีก็มานึกถึงปลากัด จริงๆใจมันสั่งไม่ได้นะแต่ถ้าว่าฝึก มันก็ สามารถจะสลับ ภาพ แต่คนจำนวนไม่น้อยที่ทำไม่ได้นะ ก็ปล่อยความกลัวมันคลองใจ เพราะไม่ได้ตระหนักถึงความจริงว่าที่มันกลัวเพราะมันคิด และถ้าไม่คิดมันก็ไม่กลัว หรือว่าคิดเรื่องอื่นแทนที่มันเป็นบวกที่มันสวยงามเช่นดอกไม้ หรือว่าสิงสารสัตว์ที่น่ารักเนี่ยมันก็หายกลัว แล้วไม่ใช่ว่าความกลัวอย่างเดียวนะความโศกความเศร้าความโกรธก็เหมือนกันนะ ความเครียดความวิตกกังวลเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆจะสั่งให้มันเกิดก็เกิดไม่ได้จนกว่าจะนึกถึงมัน อันนี้คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ตระหนัก นะ ไม่ตระหนักว่ามันทุกข์เพราะความคิด แล้วก็ไม่ตระหนักว่าหรือไม่มีความสามารถในการที่จะเปลี่ยน ความคิด หรือเปลี่ยนการรับรู้ของใจ นะ ใจคนเราเนี่ยมันรับรู้อะไรเนี่ย มันก็เป็นอย่างนั้นนะ เช่นไปรับรู้ถึงสิ่งที่ น่ากลัวเช่นภาพอุบัติเหตุเนี่ย มันเกิดความกลัว ถ้านึกถึง อาหารที่อร่อยมันก็เกิดความอยาก นึกถึงคนที่เขา นินทาว่าร้ายเราก็เกิดความโกรธ นึกถึงเงินที่หายไปก็เกิดความเศร้าเกิดความเสียดาย นึกถึงคนรักที่จากไปก็เกิดความโศกความเศร้า งั้นถ้าเราไม่อยากให้เกิดอารมณ์ ที่นำความทุกข์ใจมาให้กับเราเนี่ยมันก็ต้องรู้จักนะ รู้จัก เอาความคิดอื่นมาแทนที่ หรือว่าเป็นนึกสิ่งอื่นที่มันเป็นบวกมากกว่า และสิ่งนี้มันก็ไม่เกินวิสัยของคนเรา ที่เราจะ น้อมใจไปคิดถึงสิ่งอื่นแทน อย่างเช่นเวลาโกรธเนี่ยนะเวลาโกรธเนี่ย ถ้าเรามัวแต่คิดถึงเรื่องที่เราโกรธหรือนึกเห็นหน้าคนที่เราโกรธเนี่ย มันก็ยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ แต่พอเรา เปลี่ยนการรับรู้ของใจ จากการไปจมอยู่กับเรื่องที่ชวนให้โกรธก็มารับรู้ สิ่งอื่นแทนที่มันเป็นกลางๆก็ได้เช่นลมหายใจ อย่างครูบาอาจารย์สอนไงว่าเนี่ยเวลาโกรธก็ให้กลับมา รับรู้ลมหายใจดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกหรือภาวนาพุทโธไปด้วย เมื่อใจมารับรู้ถึงลมหายใจ ซึ่งเป็นอารมณ์กลางๆหรือพุทโธนะซึ่งมันให้ความหมายในทางบวกเนี่ย ในแง่หนึ่งก็ทำให้จิตเนี่ยมันหลุดจาก เรื่องที่ทำให้ โกรธหรือชวนโกรธ แล้วขณะเดียวกันมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา นี่คือการปล่อยวางแบบง่ายๆปล่อยวางความโกรธหรือปล่อยวางเรื่องที่ทำให้โกรธด้วยการเอาใจมาอยู่กับ สิ่งอื่นแทนที่มันให้ความรู้สึก ปกติให้ความรู้สึก เป็นกลางๆหรือความรู้สึกในทางบวก อันนี้จะเรียกว่า เปลี่ยนอารมณ์ก็ได้เปลี่ยนอารมณ์อารมณ์ในที่นี้ไม่ได้ถึง emotion นะแต่หมายถึงว่า สิ่งที่จิตรับรู้ มีตั้งแต่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและความคิดนึก อย่างเด็กชายเงือกนี่ก็เปลี่ยนอารมณ์นะเปลี่ยนการรับรู้ จากการรับรู้หรือนึกถึงผีสาง ก็มารับรู้ภาพ หรือนิมิตเกี่ยวกับ ปลากัด เวลาเราโกรธเนี่ยนะใจมันก็ไปหมกมุ่นอยู่กับความโกรธก็ต้องถอนใจออกมา ให้มาอยู่กับ สิ่งที่เป็นกลางๆเช่นลมหายใจหรือสิ่งที่เป็นบวกนะคือคำบริกรรมพุทโธ อันนี้เราเปลี่ยนอารมณ์นะ คนบางคนเนี่ย มีปัญหาเรื่องซึมเศร้ามีความหาเรื่องความเครียดมาก ไปหานักจิตบำบัด นักจิตบำบัดบางคนเขาก็มีประสบการณ์ที่ดีนะ แทนที่จะให้ยา ก็ใช้ ความจริงข้อนี้แหละว่าคนเราเนี่ยอารมณ์คนเราเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเรารับรู้อะไรหรือเราคิดอะไรอยู่ ถ้าตราบใดที่เราคิดถึงเรื่องที่ชวนให้โศกเศร้าชวนที่เรื่องชวนทำให้เครียดเนี่ยมันก็เกิดความซึมเศร้าหนักขึ้น บางทีขณะที่คนไข้กำลังเล่า และกำลังจมอยู่ในเหตุการณ์ในอดีตที่ชวนให้โศกเศร้าซึมเศร้า สิ่งที่ช่วยได้คือชวนให้เขาเนี่ยมารับรู้ สัมผัสทางกายเช่นตอนนี้ ให้มารับรู้หลังที่สัมผัสกับพนัก เอาใจมาอยู่ที่ หลังที่กำลังสัมผัสกับพนัก เอาใจมารับรู้ก้นที่กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ เอาใจมารับรู้เท้าที่กำลัง วางอยู่บนพื้น รับรู้เฉยๆมันช่วยได้นะหลายคนพบว่าเนี่ยพอถอนใจออกมารับรู้ สัมผัสทางกาย ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน มันช่วยทำให้ อารมณ์ซึมเศร้าลดลง มันช่วยยังไงมันช่วยเพราะว่าหนึ่งมันทำให้ใจเนี่ย วางเหตุการณ์เรื่องราวในอดีตที่ชวนให้ทุกข์ชวนให้ซึมเศร้า และมันช่วยทำให้กลับมารู้สึกตัว พอกลับมารู้ตัวเนี่ยว่ากำลังนั่งอยู่ ในความรู้สึกตัวก็ขับไล่ความหลง ที่ทำให้ ซึมเศร้าหรือทุกข์ใจออกไป นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคือการเปลี่ยน อารมณ์หรือเปลี่ยนการรับรู้ของใจ นะ ซึ่งแม้แต่เด็กๆเนี่ยอย่างเด็กชายเงือกเขาก็ทำเป็น เพียงแต่เราอาจจะ ไม่ ไปต้องนึกถึงปลากัดก็ได้ อาจจะนึกถึงท้องฟ้า ที่สวยงามนึกถึงดอกไม้นึกถึงใบหน้าของเด็กนะที่กำลังยิ้มแย้ม นี่เรานึกเป็นภาพ จินตนาการ หรือมารับรู้ความรู้สึกทางกาย นะ อันนี้เป็นเรื่องของฐานกายนะที่ถ้าว่าเรา ทำบ่อยๆมันก็จะเกิดความชำนิชำนาญ อันนี้ก็อิงกับความจริงที่ว่า จิตเรารับรู้อะไร มันก็เกิดอารมณ์ในทางนั้นถ้ารับรู้ในทางลบก็เกิดอารมณ์ในทางลบถ้ารับรู้ในทางบวกก็เกิดอารมณ์ในทางบวก และจิตเราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนความคิดนึกต่างๆหรือเปลี่ยนการรับรู้ได้เหมือนกับโทรทัศน์เนี่ย โทรทัศน์นี่เราก็สามารถจะหมุนช่อง เปลี่ยนช่องได้ มีช่อง ที่เรียกว่า ข่าวที่น่ากลัวภาพอุบัติเหตุ หรือว่าช่องที่มันมีแต่หนังแอคชั่นเต็มไปด้วยความรุนแรง หนังผี มีการฆ่ากันเลือดสาดดูแล้วก็รู้สึกเสียวสยอง หรือช่องเกี่ยวกับสัตว์โลกผู้น่ารัก ช่องการ์ตูนที่ดูแล้วเพลิดเพลิน ใจเราเนี่ยมันเหมือนกับโทรทัศน์นะคือมันเปลี่ยนช่องได้ นะ เราสามารถที่จะสลับเปลี่ยนการรับรู้ได้ ถ้าเราเปลี่ยนช่องไม่เป็นนะมันก็จะเจอแต่ ช่องที่ชวนสยดสยอง หรือช่องที่ชวนให้โกรธนะเช่นข่าวการเมือง ดูแค่ไม่กี่นาทีก็โกรธแล้ว แล้วพอโกรธแล้วนะมันละสายตาจากช่องนั้นไม่ได้นะมันจะยิ่งติดหนักเข้าไปใหญ่ จนกว่าจะมีสติแล้วก็บอกว่าไม่ไหวแล้วเปลี่ยนช่องดีกว่า ไปดูช่องที่เป็นธรรมชาติมีเสียงเพลงเบาๆเจริญใจดีนะ ใจเราเป็นอย่างนั้นนะ มันเปลี่ยนช่องได้ คือเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยน เวลาเรามีความทุกข์เนี่ยเราก็เปลี่ยนการรับรู้ หรือว่าเปลี่ยนอารมณ์ อันนี้ถ้าพูดแบบภาษาธรรมะเนี่ยก็คือว่าการรับรู้เนี่ยเรารู้แจ้งอารมณ์เราเรียกว่าวิญญาณ ส่วน สภาวะทางจิตที่เกิดขึ้น นะ ดีใจเสียใจสงบเย็นรุ่มร้อนเนี่ย หรือเราเรียกว่าสิ่งปรุงแต่งจิตเนี่ยภาษาธรรมะเรียกว่าสังขาร ในปฏิจจสมุปบาทเราก็เรียนมาแล้วนะว่า สังขารเป็นปัจจัยกับวิญญาณ สังขารเป็นปัจจัยให้กับวิญญาณหมายความว่าไงหมายความว่าสังขารคือสิ่งปรุงแต่งจิต อาจจะเป็นความชอบ ความสนใจหรือความโกรธ หรืออย่างง่ายๆในเวลาเรา คนที่เขา ถ้าเกิดเขาหิวอาหารเนี่ย เวลาขับรถไปในเมืองเนี่ยนะเขาก็จะมองเห็นมองหาหรือเห็นแต่ร้านอาหาร แต่คนที่ ชอบช้อปปิ้ง เวลาเข้าไปในเมืองก็จะเห็นแต่ ศูนย์การค้าหรือว่าเซเว่น หรือร้าน ที่จับจ่ายใช้สอย คนที่ชอบพวกเครื่องประดับหรือเครื่องแต่งกายก็จะมองเห็นแต่ ร้าน ตัดเสื้อหรือร้านขายเสื้อผ้า แต่อย่างอื่นไม่เห็นนะ มันจะเห็นแต่ ร้าน ที่ตัวเองสนใจ คนที่สนใจหนังสือก็ไม่สนก็ไม่เห็นร้านอาหารไม่เห็นร้านขายเสื้อผ้าไม่เห็นร้านอะไรเลยนะ มันจะเห็นแต่ร้านหนังสือ อันนี้เรียกง่ายว่าสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณ แต่วิญญาณก็เป็นปัจจัยเกิดสังขารเหมือนกันหรือวิญญาณเป็นปัจจัยปรุงแต่งสังขาร วิญญาณคือการรู้แจ้งอารมณ์อารมณ์ในที่นี้หมายถึงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส รับรู้อารมณ์อะไร มันก็ก่อให้เกิดสภาพปรุงแต่งจิตแบบนั้น อย่างเด็กชายเงือกเนี่ยนะ เห็นปลากัดหรือว่านึกภาพปลากัดเนี่ยจิตใจก็เกิดความเพลิดเพลิน แต่คนบางคนเนี่ย ไปนึกถึงผี แล้วก็ นึกถึงเรื่องปรุงแต่งเกี่ยวกับผีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีขึ้นมาเนี่ย อันนี้ก็เป็นวิญญาณชนิดหนึ่งนะรับรู้ธรรมอารมณ์ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะเกิดจากสภาพปรุงแต่งจิตหรือสังขารในทางลบความกลัว แล้วก็นำไปสู่ความทุกข์ อันนี้คือสิ่งที่เราควรจะรู้จักควรจะทำความเข้าใจ เวลาเรามีความทุกข์เนี่ยไม่ว่าเพราะเกิดอารมณ์ใดโกรธเกลียดเครียดกังวลเนี่ย ให้ลองกลับมาดูนะเป็นเพราะเรากำลังคิดถึงเรื่องอะไรอยู่ แต่แทนที่จะคิดเรื่องนั้นก็ไปคิดเรื่องอื่นดูสิ หรือไม่เช่นนั้นก็กลับมารับรู้ลมหายใจกลับมารับรู้การเคลื่อนไหวทางกาย บางคนก็ใช้วิธีคลึงนิ้วบางคนก็ใช้วิธียกมือพลิกมือไปพลิกมือมา อันนี้เรียกว่าพาจิตกลับมาอยู่ที่ฐานกายเป็นการเปลี่ยนอารมณ์ จากอารมณ์ที่เป็นลบก็มาสู่อารมณ์ที่เป็น กลางๆหรือเป็นบวก อันนี้จะเรียกว่าเป็นวิธีการง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้เพราะฉะนั้นก็ถึงแนะนำว่าให้คิดบวกบ้าง อย่าคิดแต่ลบเพราะคิดลบแล้วเนี่ยมันมีแต่จะเครียดมีแต่จะมีความกังวลคิดบวกบ้างมันก็จะเกิดความหวังหรือเกิดความสุขขึ้นมา แต่มันมีวิธีที่ดีกว่านั้นหรือแล้วก็ยากกว่านั้นด้วยนะก็คือ ไม่ต้องเปลี่ยนอารมณ์นะ ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องคิด ไม่ต้องพาจิตหลุดออกจากอารมณ์ที่มันทำให้ทุกข์ แต่มารับรู้ หรือเห็นอารมณ์นั้น อย่างซื่อๆอย่างตรงๆนะ เช่นมีความกลัวเนี่ย แทนที่จะ เปลี่ยนเรื่องคิด เพื่อมันจะได้หายกลัวนะก็มารับรู้ แบบ รู้ทันความกลัว ก็คือมีสตินะเห็นความกลัว มันก็จะถอนใจออกจากความกลัว มันจะเกิดสภาวะผู้เห็นไม่ใช่ผู้เป็นขึ้นมา หรือว่าเวลามันกลัวเพราะมันเผลอคิดเรื่องผี หรือว่าคนที่เขาจะมุ่งร้ายทำกลั่นแกล้งเรา คิดถึงผู้ร้ายที่เราปรุงแต่งขึ้นมาในใจแล้วทำให้กลัว เราก็เพียงแต่รู้ทันนะความคิดนั้น แทนที่จะเปลี่ยนเรื่องคิดนะ เราก็แค่รู้ทันนะ พอเพียงแค่รู้ทันความคิดนั้นก็จางหายไป หรือแค่รู้ทันอารมณ์ กลัวโกรธกังวลมันก็จะจางหายไป โดยที่ไม่ต้องใช้วิธีเปลี่ยนเรื่องคิด หรือคิดเรื่องที่เป็นบวก อันนี้ก็คือสิ่งที่เราฝึกได้เหมือนกันนะแล้วก็ควรจะฝึกด้วย มันไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนอารมณ์แต่เป็นการ รู้ทันอารมณ์ ซึ่งทำได้ยากกว่าแต่ว่า มันก็ถ้าทำเป็นแล้วมันก็ให้ผลที่เร็ว เห็นไม่เข้าไปเป็นหรือว่ารู้ซื่อๆเนี่ยมันเป็น วิธีการที่เรียกว่า สุดยอดมากนะ แทนที่เราจะ เอาความคิดบวกมาแทนที่ความคิดลบ เอาปากัดเอาคิดเรื่องปากัดมาแทนที่ เรื่องผีสาง นะ เราก็แค่รู้ทันเวลามันคิดลบขึ้นมา แต่ทำไม่ได้ต้องมีสตินะเพราะถ้าไม่มีสติแข็งแรงพอมันก็จะ หลุดเข้าไปในความคิดหลงเข้าไปในความคิดแล้วก็ปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราว คิดเรื่องผียาวเหยียดเลยคราวนี้แล้วก็กลัว นะจนนอนไม่หลับ งั้นถ้าเราใช้ วิธีการมาเห็นความคิดและอารมณ์แบบซื่อๆตรงๆเนี่ย มันก็ช่วยทำให้ ไม่เพียงแต่ใจเนี่ยหลุดจากอารมณ์ที่ก่อทุกข์ให้กับเรา มันช่วยทำให้เราได้เห็นความจริงของอารมณ์นั้น เห็นว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเห็นว่ามันไม่เที่ยง ต่อไปก็จะ สามารถจะเห็นยิ่งไปกว่านั้นว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา คือมันทำให้เกิดปัญญา มันไม่ใช่แค่ว่าใจสงบเพราะว่าไม่ทุกข์เพราะว่าไม่โกรธเพราะว่าไม่กลัวเพราะไม่เครียดแต่ว่ามันเกิดปัญญาด้วย เพราะว่าธรรมชาติเพราะว่าอารมณ์พวกนี้มันก็ มีธรรมชาติที่แสดงสัจธรรมให้เห็น การที่เข้าใจ สิ่งต่างๆตามความเป็นจริงเข้าใจกายและใจตามความเป็นจริงนี้แล้วในทางพุทธศาสนาก็คือเป็นปัญญานะ ปัญญาไม่ใช่แปลว่าคิดเก่งนะ อย่างเดียวนะปัญญาที่สำคัญคือการ เห็นตามความเป็นจริง อย่างที่เราสวดเมื่อสักครู่เนี่ย ธรรมจักรปวัตตนสูตรเนี่ยปัญญาเครื่องรู้เห็นตามความเป็นจริง มันไม่ใช่แค่ความสามารถในการแก้ปัญหา ซึ่งหมายถึงการคิดเก่งอย่างเดียวนะแต่มันหมายถึงการที่ทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงเห็นอะไรนะเห็นกายเห็นใจนี่ รวมทั้ง สิ่งที่เกิดขึ้นกับกายและใจด้วย รวมทั้งทุกขเวทนา รวมทั้งอารมณ์ที่เป็นอกุศล และถ้าเรา สามารถจะเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงหรือว่า เริ่มต้นจากการที่ เห็นสิ่งต่างแบบซื่อๆตรงๆนะ ไม่เข้าไปผลักไส หรือไขว่คว้าซึ่งเป็นการปรุงแต่งอย่างหนึ่ง ต่อไปมันไม่ใช่แค่ เห็นกาย ว่ากำลัง ทำอะไรอยู่ไม่ใช่แค่เห็นลมที่เข้าออกไม่ใช่เห็นแค่มือที่พลิกไปมา ต่อไปจะเห็นเวทนาที่เกิดขึ้นกับกายด้วย เห็นเวทนาโดยที่ไม่เข้าไปยึดไปเกาะหรือผลักไสเวทนา มันก็คือ เห็นความปวดไม่เป็นผู้ปวดเนี่ยซึ่งยากมาก เห็นความโกรธไม่เป็นผู้โกรธเห็นความเครียดไม่เป็นผู้เครียดนี่ก็ยังง่ายกว่าเห็นความปวดแต่ไม่เป็นผู้ปวด แต่ถ้าเราฝึกเอาไว้นะมันก็จะช่วยได้ แต่แน่นอนนะในการ เปลี่ยนการรับรู้เนี่ยมันก็ช่วยได้นะคนที่กำลัง บาดกำลังเจ็บปวดนะ เพราะน้ำร้อนลวกเนี่ยบางคนเนี่ยพอคิดถึงหิมะ คิดถึงน้ำเย็นเนี่ยมันก็ช่วยลดความปวดได้นะปวดแสบปวดร้อน แต่ถ้าว่าเราทำได้ดีนะคือเห็นมันเห็นความปวด มันก็จะ หลุดจากความปวดได้ กายยังปวดอยู่นะแต่ใจไม่ปวด ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ช่วย นะช่วยจิตช่วยใจช่วยกายได้มากทีเดียวความทุกข์ใจ